เฮ้ยพวกนายเห็นข่าวตอนเช้าใช่ไหมที่เขาบอกว่ามีตัวประหลาดด้อมๆมองๆอยู่แถวๆหมู่บ้านเราอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่เห็นนะฉันดูการ์ตูนนะดิ นายดูข่าวด้วยเหรอ
เฮ้ยมีตัวประหลาดนี่เราพกปืนมาด้วย
โอ้ย เฮ้ย นี่มันปืนเด็กเล่นนี่
อ้าวยิงไม่ได้เหรอนี่
ยิงได้ด้วยอ่ะโอ้โห
ปอแปะปอแปะ
ฉันว่าแบบนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวประหลาดได้นะ
นี่ไง เอาเหรอโอ้โห
แค่ยิงนกนี่ยังไม่โดนเลยเผลอๆนกคาบปืนนายเข้าไปที่รังอีก
ไม่โหดร้ายจัง
เอาล่ะ และที่นี่ก็คือโรงพยาบาลที่เราจะมาทำงานเขาบอกว่าให้เรามาเข้างานตอนประมาณสี่ทุ่มอะ
โอ้นี่
สี่ทุ่ม
โอ้โฮ
ใกล้
โอ้โหกา
ดึก
ดึกแล้วนี่
ดึกดึกเกิน
จริง
โอ้ยแล้วเราจะไม่เจอประสบการณ์หลอนๆนั่นอีกใช่ไหม
ม
ไปเถอะฉันคิดว่าเราควรเข้าไปรอในโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าฉันน่ะส่งประวัติไปแล้วไม่รู้ว่าหัวหน้าเช็คหรือยังว่าพวกเราจะมาทำงานวันนี้
อืม
Let's go
โอ้ช่วงนี้ทำงานเยอะนะ
ปะปะปะ
เฮ้ยเลือกโลอะไร
คืนที่หนึ่งหวัดดีและแล้ว
สวัสดีแก๊ง
สวัสด
พวกเราก็ใส่ชุดกราวเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมตรงโรงพยาบาลเออมันเป็นรูปแปลกๆเหมือนฉันเคยเห็นชุดนี้ใน
พียาบาล
เอส ซี พี เลยนะ
เอ้ยมันชุด เอ ซี พี ดิเพื่อน
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออว่ะ จริงด้วย
เออจริง
สงสัยเขาหยิบยูนิฟอร์มมาให้เราผิดละมั้ง ไม่ต้องคิดมากหรอก เรารีบทำงานกันดีกว่า
น่าจะใช่บ้างโอเค
เดี๋ยวก่อน โรงพยาบาลรักษาคนแน่นะที่เนี่ย
ฮะ แน่ใจ
รักษาคน
เอ๊ะไม่ใช่รักษาเอพีพี
น่าจะรักษาชายกายอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง
วาย
ตอนนี้มีโทรศัพท์มาพอดีเลยฉันขอรับ
โทรศัพท์อะไรอ่ะ
Welcome and congratulations on getting a
ก่อนนะ
ยินดีต้อนรับและแสดงความยินดีด้วยที่นายได้รับงานในโรงพยาบาลแห่งนี้
job at the Robloxian Hospital. Patients will arrive soon, and your job is to help them by giving them what they request.
ว้า ว อีกสักพัก หนึ่งจะมีคนไข้ เข้ามาและหน้าที่ของนายคือให้ยาพวกเขาตามที่พวกเขาร้องขอ
Good luck.
ได้เลย
ขอโชคดีนะ
โอเค
เอาล่ะ ว่าแต่ยามีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห
มี
โอ้
ยาแดง
ยาแดงยา
หนึ่งสองสาม
ยาฟ้าแล้วก็ยา
น้ำเงิน
My throat hurts.
เขียว
เอานี่ไงลูกค้ามา แล้ว
I'll take
คนไข้คนไข้
โอ้
medicine three.
สวัสดีครับ ช่วยเอายาให้ผมหน่อยครับผมไม่สบายนะครับโอเคเค
นี่ครับ เอายาสีเขียวไปกินเลยช่วยแก้ไอ
Thanks.
ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ย แค่นี้เหรอเขาเป็นอะไรเขาไม่บอกเขาแค่เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาน้ำเฉยเลย
เฮ้ย เอ้า
เอ้า
เขา
พวกนายไม่ได้ยินเสียงเหรอข้างนอกอะฟ้าร้องหึมๆมาอยู่ดีๆก็
โอ้แล้ว
โอ้โหน้ำหยดเต็มไปหมดเลย
ไม้ม็อบอยู่ไหนนี่
ไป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 เอาไปเอาไม้
เราต้องหา
งั้นเราต้องไปเอาไม้ม็อบ
ม็อบกัน
ไม้ม็อบก่อน
ก่อน
เฮ้ยทุกครั้งที่เราไปทำงานที่ไหนเนี่ยเราจะต้องมาเช็ดน้ำหยดตลอดเลยนะทุกคน
อ้าว
มาช่วยกันช่วยกัน
ทุกที่ต้องมีน้ำหยดไง
แล้วดูเป็นดวงดวงเชีย โทษทีนะ
อ้าว
I'll take medicine three.
ครับ
เอายาเบอร์สาม
เออ
ยาเบอร์สามครับผม
มีเออนางพยาบาลอยู่ไหมครับพอดีว่าผมปวดต้นคอคอบาไหล่นะครับ
อยู่ค่ะ
อ่าไปร้านนวดดีกว่าไหมฮะ
โอ้โห
ยาค่ะ
เอายาไปเลยฮะแล้วพรุ่งนี้มาเอ้ย
อุ้ย
Breaking news.
เกิดอะไร
Multiple local
เฮ้ย
ขึ้นอะ
residents have reported seeing an unknown
ข่าว
ข่าวด่วนครับข่าวด่วน
entity.
มีผู้อยู่อาศัยใน
It is believed to be dangerous around humans.
พื้นที่หลายคนรายงานว่า ตอนนี้มีวัตถุประหลาดมีสิ่งประหลาดที่เรา
If you think you saw this entity, call nine one one immediately and hide.
ไม่สามารถยืนยันได้แต่ว่าเป็นภัยต่อมนุษย์แน่นอนหากคุณพบให้แจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งทันที
นี่อะไรอะ
มันรู้สึกแปลกๆกันที่เนี่ย
แอบประหลาดแล้วเนอะ
ว่าจริงมันมีเรื่องแย่ขึ้นเรื่อยๆนะ โหหวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างตอนที่แคมปิ้งล่ะ
ก็จะ
My throat hurts.
อุ๊ย
โทษทีครับ
I'll take medicine three.
พอดีว่าตอนนี้กระเดือกของผมเนี่ยมันแห้งมากเลยครับช่วยหายาให้กระเดือกผมหน่อยสิครับ
เดือกดื่ม
ดื่มน้ำไหมครับ
วันนี้เขานี่ก็ยังไม่หายป่วยสักทีเนาะเขามารับยาหลายรอบแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิมารับยาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับคุณเนี่ย ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเขาไปไหนอะ
รับยาเหมือนคลินิกเลยนะ
รับแล้ว
สงสัยจะไม่หายแฮะ
เฮ้ยเอา
อุ้ย มีคน มาใหม่อีกแล้ว
My head hurts.
เขาปวดหัว
ผมปวดหัวครับ
ปวดหัว
Give me medicine one.
เออคุณหมอบอกว่าให้ใช้ยา number one นะครับ
ได้เลยครับคุณลูกค้า
นี่ เราเป็น
หายไวๆนะ
จุ๊บแจงจ่ายยา
โรงพยาบาล
คะ
ดีๆนะ แล้วดูจุ๊บแจงจ่ายยาไม่มีสุขอนามัยเลยนายใช้มืออะ
เฮ้ยแมงสาบเพื่อน
เอาไปทำไงอ่ะ
โอเคทำความสะอาดห้องน้ำกันคน
แมงสาบ
โอ้โห งานของเรานี่มันเป็นงานหมอนะ
นี่เดี๋ยวนะ
แล้วจุ๊บแจงเมื่อกี้ไปไปกวาดพื้นไปถูพื้นมาแล้ว
ตาย
มือสกปรกเอ้ยอะไร
อุ้ย
เออลืมอ่ะ
แมงสาบ
เข้าไปดู
ว้าย โอ้โห
โคตรเยอะ
ถ้าเกิดว่ามีแมลงสาบแบบนี้นะฉันว่าหัวหน้าด่าตายแน่
โอ้โห
ตัวอย่างใหญ่
เหยียบเหยียบเหยียบทุกคน
เราทำไง
เลยอะ
เหยียบเหยียบ
บี้เหรอ
เอามือ
เหยียบได้ปะ
บี้บี้ด้วยเท้า
บี้เอานิ้ว เอานิ้วเอานิ้วบี้มันเอานิ้วบี้มัน
ในส้วมยังโอเคอยู่นะ อี อี
นายเอานิ้วบี้มันดิ
บี้เสร็จยัง
เฮ้ยอะไรอะ
ฉันบี้แล้วไงฉันบี้ด้วยเท้าอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงหัวใจใครเต้นอ่ะ
ไม่ใช่ฉัน
ไม่รู้ดิ
เออดังตุงตุง
แน่หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบอ้าย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฮะ
กระจกกระจกแตกเหรอ
ดูเหมือนมีมีบางอย่างแตกอ่ะฉันได้ยินเสียงกระจกแตก
ดังซึมมันดังซึมอ่ะ
ที่ที่มีกระจกอุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
กระจกแตก
มีใครบางคน พยายามปาอะไรบางอย่างเข้ามาที่นี่
เขาจะขโมยยาหรือเปล่า
เราต้องซ่อมกระจก
ไหนซ่อมดีไหนซ่อมดีโอเคโอเคซ่อมง่าย
โอเคฉันซ่อมเรียบร้อยแล้ว ดี
โห
จัง
นะเนี่ยฉันซื้อ Shopee มา
นายนี่ครบวงจร
เขาปวดท้อง
โอ้ยฉันปวด
Can I get medicine too?
ท้องมากเลยค่ะน่าจะเป็นประจำเดือนขอยาแก้ปวดท้องหน่อยนะคะ
แบบ หน้าครับ
หน้าเขายิ้มมากเลยนะ
เอาไปเลยค่ะเมื่อกี้ไปบี้แมงสาบมาด้วยกินให้อ
Thanks.
โอ้โหสะอาดมากเลย
ร่อยนะคะ
เฮ้ยเขียนว่า
หลังจากที่
อุ้ย
โรคปวดท้องหายไปต่อไปเป็นวัณโรคต่อ
เฮ้ยใครอะ
I'll take medicine three.
เฮ้ย พวกนายฉันขอยาเบอร์สามหน่อยสิพอดีเมียฉันให้มาซื้อน่ะยาเบอร์สามนี่แก้ปวดคอบ่าไหล่ใช่ไหม
ก็
เออ
ใช่
แปลกๆนะ
น่าน่าน่าจะแก้มั้งครับทำไมลูกค้าเขาดูแบบมีลับลมคมในจัง
ครับคุณลูกค้า
Thanks.
น่านั่นนี่ใส่ชุดยังกับโจรเนี่ย
อืม
คืนที่สอง
งานก็ง่ายๆนี่เพื่อน
โอ้ดีนะเราไม่ต้องแบบว่าวิเคราะห์ใครป่วยเป็นอะไรเลยเขาแค่มาบอกว่าเราเขาจะเอายาอะไรแค่นั้นเอง
ทำงานกะดึกอีกแล้วอ่ะ
My head hurts.
โทษที ครับ
Give me
ปวด
หัว
medicine one.
หัวเหรอ
ผมเนี่ยจะระเบิดอยู่แล้ว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เอายาเบอร์หนึ่งให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวฉันจัดการเองพวกนายมือสกปรกอ่านี่ครับ
โอเค อ้าว
ขอบคุณมากเลยโอ้
Thanks.
ปวดหัวชะมัดเลยแฮะ
จะบอกว่าตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ได้ล้างมือเลย
ตั้งแต่เมื่อวานนะนะ
รู้สึกว่าคนไข้ที่มาที่นี่เนี่ย
My head hurts.
เขาค่อนข้างจะมีใบ นัดอยู่แล้วเราก็จ่ายยาตามที่หมอบอกเลยละ
Give me medicine one.
เออเขาเขาปวดหัว
กันยังไงพวกเราก็เป็นแค่พนักงานฝึกหัดอะ
ได้เลยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ปวดหัวมากเลย
แล้วครับ
เฮ้ย ไม่ได้ปวดหัวเพราะอะไรนะ
Thanks.
หัวร้อน เล่นเกมแล้วเล่นเกมไม่ผ่านเถอะ
โอ้
เออ
เออ
เอาขยะไปทิ้งกันเถอะพวกเรา
ฉันว่า
ขยะอยู่ไหนอะ
ตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะคลีนที่นี่ก่อนหน้านั้นมันมีเศษแมลงสาบอยู่แล้วฉันก็เอาไปหมกหมกกองกองไว้อะเราไปทิ้งขยะกันดีกว่านะเพื่อน
โอ้ข้างนอกเลยทุกคน
มามาปะ
โอ้นี่ไงขยะอยู่ข้างหลังนี่ขยะอยู่ข้างหลัง
โอ้โหนี่กองไว้กี่วันแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ดู
โอ้โห
พวกนาย
อ้าวสล็อตไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ที่ทิ้งขยะข้างนอกใหญ่มากเลยอะ มันแบบว่าสามารถ
โอ้
ทิ้งคนลงไปได้เลยนะน่ะ
ไปดูดิ
งั้นเราไปทิ้งขยะกันก่อนแล้วกัน
ไปเดไปเดไปเด
โอเค มันมืดมากอะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ทิ้งดีๆนะ
มันเป็นเขาวงกตด้วยเหรอนี่ไง โยนเข้าไป
โยน
เฮ้ย
ตุ๊กแจงโยนเข้าไป
เข้าไปโยนเข้าไป
ฉัน ฉันมองไม่เห็นอะเพื่อน
ถอยหลังมาดิถอยหลังมา
อี
โอเค โยน
อ่าเยี่ยมมาก
อาเรียบร้อย
เรียบร้อย
Stomach hurts.
อ้าว
เฮ้ย ๆ
Can I get medicine too?
ปวดท้องปวดท้องปวดท้องจังเลยค่ะ
ทำไมเสียงหวยๆอย่างนั้นน่ะ
โอ้ผู้หญิงคนนี้เคยมาเอายาแก้ปวดท้องรอบหนึ่งแล้ว สงสัยจะไม่หาย เอาให้เขาไปเลย สอง เม็ด
แนะนำไปเมนนะคะ
Thanks.
ถ้ายังไม่หายอีกอะ
โอ้โห
เออเออ
เอาไว้เหรอ
ขอบคุณมากอ๊า
เอ้ามีข่าวอีกแล้ว
Citizens are reporting that the entity continues to terrorize people.
เกิดอะไรขึ้นอะ มี ข่าวอีกแล้ว
นี่ประชาชนทุก
Multiple murder incidents have been tied to this entity.
คน มีการรายงานเกี่ยวกับสิ่งมี ชีวิตที่ไม่ระบุตัวตน
It is very aggressive.
มีเหตุการณ์
You should not approach it at any cost.
ฆาตกรรมหลายคดีเกี่ยวข้องกับตัวตนนี้ และมันก้าวร้าวมาก ยังไงก็ตาม
จะ
ระวังตัวด้วย
My stomach hurts.
ปวดท้องอีก แล้ว
Can I get medicine too?
เออ
นี่พวกนาย พวกนายรู้ข่าวเกี่ยวกับพวกสิ่งมีชีวิตประหลาดนั่นหรือเปล่า
พวกพวกเราเพิ่งเห็นข่าวเมื่อกี้เองอะ
เออเมื่อกี้เพิ่งฟังเอง
เฮ้ย ระวังตัวด้วยล่ะ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ แล้วมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านนอกด้วย รีบๆเอายาให้ฉันเถอะฉันอยากรีบกลับ
My stomach hurts.
บ้านแล้ว
Can I get medicine too?
ยา เบอร์สอง
ยาเบอร์ สองโอเค
เบอร์สอง
เอานี่ไป แล้วพี่กิต เขากลัวแล้วนั่นน่ะ
เอ๊ะนายมาเอายาเบอร์สองเหรอ
อย่าไปทำเขา
Thanks.
ขอบคุณมากนะฉันรีบไปละ
อึ่งชึ่งอ่ะ
นี่ไอ้พวกหนูมันทำรังไว้ข้างบนแน่เลยเลยมี
เฮ้ย
ว้าย
My stomach hurts.
ฉันปวดฉันปวด
Can I get medicine too?
ท้องอะ ฉันปวดท้องรีบเอายามาให้ฉันด่วนนะ
ได้ครับ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เมื่อวานเขาก็มานะ วันนี้เขาก็มาอีก
Thanks.
ฉันฉันว่าคุณควรไปโรงพยาบาล ไม่ก็ไปแผนกฉุกเฉินนะ มาซื้อ
ใช่
เฮ้ยอะไรอะ
ยาแบบนี้
เนี่ยโรงพยาบาลเฮ้อ
เสียงใครกรี๊ดอะ
อะไร
ฮะ
เสียงนกเหรอ?
ฮะ
เฮ้ยเสียงนกเหรอเมื่อกี้เสียงนกร้องเหรอ
ฉันคิดว่าเสียงเมื่อกี้มันเป็นเสียงเหมือนคล้าย ๆ
อุ้ยมีนกทะลุกระจกมาทุกคนแล้วก็ตายเลย
ว้าย ว้าย มันตายอะ นี่มันอีกาดำนี่
ใช่ มันทะลุมาได้
โอ้
Oh my god
ยังไงอะ
มาไงอะ
งั้นฉันควรทำยังไงกับมั
ไม่รู้
<coughs>
นดี
ทิ้ง ทิ้ง นี่ไง
เอาไปทิ้งไปเอาไปทิ้งไป
เอาไปทิ้งที่ถังขยะ
จะไม่ทิ้งที่ถังขยะนะ
เฮ้ยมีมีตัวนึงมี
พวกเราสวดส่งวิญญาณก่อน
มีตัวนึงอยู่ในห้องน้ำ
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้ง
เอาเวล
ไม่มันเป็น
หลาย
ถังขยะอยู่ใกล้
า เฮ้ย ถังขยะ ฉันคิดว่าถังขยะน่าจะอยู่ อ้า
อะไร
อ้า
ๆอะไรเลอ
พวกนายฉันเห็นอะไรบางอย่าง
อุ๊ย
จะไม่เห็น
อุ้ย
ดูนอกหน้าต่างดิ
มีมีใครบางคนอยู่ข้างหลังตรงนั้น
อุ้ย
ใครอะ
มัน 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 มันมีตาเลือดไหลเหมือน เหมือนที่เราเจอในโรงแรมเลยอะ
อุ้ย
แล้วทำไงเนี่ยเราต้องเอา กาไปทิ้งข้างนอกอยู่ดีนะ
ยังไงเราก็ต้องเอาศพน้องไปทิ้ง พวกนายถืออาวุธให้พร้อมเลย ไม้กวาด ไม้ม็อบ
นี่
ถือไว้
โอเคไป
ฉันมี ฉันมี
ผมมีปืนป๊อป
ไปไปทิ้งพร้อมๆกัน เฮ้ย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อย่านะ
ขนลุกอะขนลุก
อย่านะแก ว้ายมันอยู่จริงๆด้วย
ไปไปยัง
มัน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 มีเสียงกระจกอะ
มันหายไปแล้ว
แล้วทำไมเราต้องเอามาทิ้งตรงนี้ด้วย
รีบไปรีบไปทุกคน
ขยะข้างหน้าก็มีรีบเข้าไปข้างในห้องเหรอ
เอ้าไปทิ้งตรงนี้ไม่ได้อะเพราะเดี๋ยวมันไปเน่าคาวโรงพยาบาลเราก็จะโดนปรับเงิน
ใช่
อยู่ไหนอ่ะไอ้พวกไอ้พวกหมอช่วยฉัน
อีก
มาแล้ว
ด้วยฉันปวดท้อง
ไม่สามรอบนะ
นี่นี่นายมาเอายาเยอะเกินไปแล้วนะฉันคิดว่านายน่าจะ overdose แล้วตอนเนี้ย
เอาไปเอาไปแล้วรีบๆไป
My throat hurts. Thanks. I'll take medicine three.
ขอบคุณมาก เลย ขอบคุณมากเลย
คืนที่สาม
ฉันไม่อยากทำงานที่นี่แล้วพวกนายก็เห็นว่ามันมีหน้ากากอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆกับฆาตกรเลยแล้วแล้วแล้ว
มันได้เซ็นสัญญา
My head hurts.
แล้วเราอาจจะ
ไว้แล้วอะ
Give me medicine one.
นี่พวก นายเป็นอะไรกันเหรอพวกเราเห็นเห็นคนที่ตัวสีดำๆมีหน้ากากหน้ากากมันเหมือนกับว่าร้องไห้มีน้ำตาออกมาด้วยอ่ะ
อ๋อช่วงนี้มันงานฮาโลวีนนะพวกนายเนี่ยข้างๆหมู่บ้านนี่ก็จัด
อากาศความเศร้านะ
My head hurts.
งานวัดฮาโลวีนอยู่แต่ว่าพวกนายไม่ต้องกังวลไป
Give me medicine one.
หรอกรีบจ่ายยามาเถอะฉันว่าจะไปเข้าบ้านผีสิงสักหน่อยอะ
โอ้โห
เอาไปเอาไปเอาไปฮาโลวีนอะไรมันจัดสาม
เอ้า
Thanks.
วันเลยเหรอ
ปวดหัวจะเข้าบ้านผีสิงนะ
น่าจะเป็นคืนปล่อยผีละมั้งฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ จัดเยอะแยะเหลือเกิน
อุ้ย
อุ้ย
My throat hurts.
อันนี้นายเลย
เฮ้ย
มันมาอีก
สล็อต
I'll take
แล้ว
รอบที่
medicine three.
อ่ะ
สี่อะนะคนเนี้ย
มันเป็นต่อมทอนซิลอักเสบนะไอ้คนนี้อ่ะโอเคจุ๊บแจงจ่ายยาเบอร์สามไป
โอ้ยฉันไม่อยากจ่ายยาให้มันเลยอ่ะระวังกินแล้วมัน overdose นะคะกินเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
เนี่ยคุณหน้าดำหมดแล้วหน้าหมองเลยเนี่ย
My throat hurts. Thanks. I'll take medicine three.
เฮ้ย อะไรอ่ะ หนู
เกิดอะไรขึ้นฉันจะได้ยินเสียงอ่ะ
ได้ยินเสียงหนู
ฉันก็ได้ยินเสียงหนูเหมือนกัน
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มันกรีดร้องมาจากห้องนี้ว้ายอะไรเนี่ยห้องตรวจมีหนูเต็มเลย
เอาไงอ่ะทำ
โอ้โห
ว้ายมันเข้ามาได้ยังไง
จับดิจับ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 
เฮ้ย ฉันคิดว่านะหนูมันมักจะมาตามแบบกลิ่นของของเน่าไม่ก็มีอาหารไม่แน่นะว่าห้องผ่าตัดนี้อาจจะมีใครลืมไส้ติ่งของคนไข้ไว้ก็ได้
มีใคร
มีคนลืมไส้ติ่งด้วยเหรอ
ไม่ติ่งเนี่ยนะ
ใช่ไงไส้ติ่งสดอะ
เฮ้ยมีคนมา
หมดแล้วหมด แล้ว
Can I get medicine too?
จ่ายยาหน่อยครับผมมารับยาตามที่คุณหมอสั่งครับ ยาเบอร์สอง
โอเคครับ
อันนี้มันใช่เอ่อยาทาตาหรือเปล่าครับ
นี่
ไม่ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่มันยาวไว้กินแก้ปวดท้องนั่นแหละเอ้ยผมก็แซวเล่นเท่านั้นแหละ
My stomach hurts.
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณมากนะ
Can I get medicine too? Thanks.
Thank you
นึกว่าหยิบยาผิดให้เขาเฮ้ยเจ้า
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
The entity is still on the loose.
นี่มันอะไรอีกแล้วเนี่ย
Many mass
เรา
ดูเหมือนว่า
murders have occurred and law enforcement has not been able to locate it.
ชีวิตประหลาด นั่นมันยังคง ลอยนวลอยู่นะครับ และตอนนี้
It appears to roam around hospital areas, so if you live near one, please try to find somewhere safe for now.
ผมอยากให้ทุกคนเอา ระวัง ไว้ในละแวก แถวนี้ ดูเหมือนว่าเออเท่าที่เราคุยกันกับนักข่าวมันอยู่ในละแวกโรง พยาบาลครับ
My throat hurts.
ฮะ
I'll take medicine three.
ถามจริง
มันอยู่แถวนี้เหรอ
เอาไงดีเนี่ยพวกเรา
สิ่งมีชีวิตประหลาดในข่าวเขาบอกว่าอยู่ในละแวกโรงพยาบาลอะโปรดหาพื้นที่ปลอดภัย
คุณ ไม่ คุณคนไข้
ในการซ่อนตัว
คุณคนไข้รับยาแล้วกลับบ้านนะครับตรงนี้มันไม่ปลอดภัยแล้ว
My throat hurts. I'll take medicine three.
ทำไม อ่ะ ก็บอกแข่งงานฮาโลวีนมาโทว้า
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
My head hurts.
ไม่รู้
ผู้เดียว
เมื่อกี้ อยู่ดีๆคนไข้ก็
Give me medicine one.
กรีดร้อง
เขาต้องการยาเบอร์หนึ่งแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนกรีดร้องอยู่นอกโรงพยาบาลอ่ะ
คนนี้มารอบที่ห้านะ
เฮ้ย
เออ ออกไป ออกไป
Thanks.
รีบรีบรีบกลับบ้านเลยนะครับคุณคนไข้ไว้แล้วไงมันมีเสียง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครก็ไม่รู้กรีดเฮ้ย
เสียง
เสียงคน
เฮ้ย
อะไรอะ
เคาะ
มันเสียงอะไรมันเคาะมาจากห้องของผออะ
โอ้
เสียงอะไรครับ
เสียงคนเคาะ
พวกเรา
นี่ห้องนี้ห้องนี้
เราเราควรเข้าไปดูไหมเนี่ย
ลองเข้าไปดู อุ้ย
รัน
เฮ้ยเราต้องทำความสะอาดนะ
รัน ให้ตายเถอะมีใครก็ไม่รู้มาพิเรนเขียนว่าให้เราวิ่งหนีด่วนเลยอะ
ดีนะฉันเอาไม้ม็อบมาด้วยอะ พวกนายช่วยกันทำความสะอาดเร็ว
โอเค
เฮ้ย มี flashlight ด้วยเพื่อน
แล้วไอ้คำที่เขาเขียนไว้อะมันมีกลิ่นคาวๆเหมือนคล้ายๆกับเป็นเลือดเลยฉันคิดว่าเราเอาไฟฉายไว้ก่อนก็ดีนะเพื่อน
อุ๊ย เขาเอาคาวปลามาเขียนเหรอ
โอเค
อื้อหือคาวปลาบ้าอะไรเรากลิ่นเลือด
อ๋อ อ๋อ
มีใครอยู่ใต้เตียงไหมเนี่ย?
อุ้ย อืม
ดูนี่ดูนี่
ไม่รู้
มีไหมอ่ะไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น
ฆาตกรยังคงลอยนวลอยู่และถ้าจากที่ข่าวได้รายงานไว้คือพวกเราอาจติดอยู่ในนี้และฆาตกรอาจจะอยู่ในละแวกโรงพยาบาลของเราเราต้องระวังถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดปกติพวกนายกรีดร้องทันที
อืม
โอเย
โอเค
เฮ้ย
โอ้
พร้อม
เอ้า
อะไรอะนายเจออะไร
นายเป็นไร
My head hurts. Give me medicine one.
ตาฝาด ฉันเห็นไอ้ตัวนั้นมันอยู่บนหน้าหน้าฟรอนต์อะ
ฉัน ฉันไม่เห็นเลยเลย
ไม่อะไรเลย
มันมีมันมีจริงๆ
ฉันก็ไม่เห็นนะ
นายอาจจะ
มีลูกค้านาย
นายอาจจะพักผ่อนน้อยหรือเปล่า
ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วเพื่อนเรารีบจ่ายยาเถอะอีกแค่ชั่วโมงเดียวเราจะกลับบ้านได้แล้ว
Thanks.
โอเค
ฉันจะออกไปดูด้านนอกให้อุ๊ยอุ๊ยมีคนมา
ฮะ
My stomach hurts.
เขาเขาปวดท้อง นายกลัวคนปวด ท้องเหรอ
Can I get medicine too?
โอ้ผมขี้ไม่เคยออกเลยครับมียาถ่ายไหมอ่ะ
เอาถ่าย
ยาถ่ายเหรอเออแนะนำให้เอาอันนี้ยัดเข้าไปเลยครับ
เขาต้องการถ่ายแบบดิจิตอลหรือโพลารอยด์
ได้เหรอ
Thanks.
โอเคผมจะลองทำตามคำแนะนำโอ้โหถ้ายัดเข้าไปฉันว่าไม่น่าน่าจะมาโรงพยาบาลอีกรอบ
My stomach hurts.
ปวดท้องอีกแล้ว
เฮ้ย
มีแต่
อ่ะ
เพื่อน
Can I get medicine too?
คนปวดท้ องอะ
ฉันมารับยาแล้วล่ะฉันปวดท้องอีกแล้วอ่ะแล้วนายกินอะไรเข้าไปเนี่ยนายมารับยาประมาณสองสามรอบแล้วนะ
Thanks.
อุดรเปล่า
ส้มตำหอยดองโอ้โห
อืม
ไงโอ้โหอุ๊ย
อุ๊ย
เฮ้ย
ฮะเอ๊ะ
ไฟดับ
ไม่นะดูเหมือนว่าไฟจะดับไปแล้วเราต้องใช้
แย่แล้ว
flashlight และจากนั้นไปหาที่สำหรับ reboot เครื่อง generator
มีสองจุดอ่ะ
โอเค
มันอยู่ตรงไหนอะพวกนายรู้ไหม
ข้างนอก ข้างนอก
ไม่รู้อะ เราก็มาทำงานพร้อมกันน่ะ นายนำไปเลยสล็อต
แต่ว่าข้างนอกนะเพื่อน
ฉันคิดว่านะมันต้องออกไปข้างนอกอะ
ข้างนอกโอเคเราต้องออกไปข้างหน้าเลยแต่เราต้องออกก่อนเลยฉันกลัว
โอเค ไปไปไป มองซ้าย
ปึ๊บ
มองขวาโอ้ไปได้ไปได้ โอ้โหแล้วมันอยู่หลังตรงที่เราเจอฆาตกรอีกแล้วอะ
ทำไงอะ
โอ้ตาย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไปสล็อตไป
ไม่มี
ไป
อ๋อนี่ไงเพื่อนเสา
โอ้
เสาไฟฟ้า
แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงเสาอย่างนี้เลยเหรอ
ไกลจัง
กลางป่าแบบนี้พวกนายดูข้างหลังให้ฉันด้วยนะ
เออ ดูอยู่
ฉันฉันดูอยู่
ฉันรีบูทเครื่องแป๊บ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไร
ทำไมเสียงเสียงเพลงมันแปลกๆไหมเพื่อน
นายรีบูทเสร็จยังอะ
รีบูทยังอ่ะ
ฉันกำลังทำอยู่
เร็วดิ
โอเค ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไรอะ
อะไรมีอะไร
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังนายข้างหลังนายข้างหลังนายข้างหลัง
ไม่รู้เสียงเสียงมันตื่นเต้นมากมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
มันอยู่ข้างหลังเร็ว
ไปไป ไป วิ่ง
เร็ว
มันตาม
เฮ้ย
พวกแกต้องโดนฉันค่ะพวกแกคือเหยื่อรายต่อไป
มาแล้ว มันตามติดนายเลย
อุ้ย
อุ๊ย
เออ
โอ้
เออ
อะไรอะ
เมื่อกี้มันคืออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันจะบอกว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกกลัว ขนาดนั้นมาก่อนเลยไอ้เจ้านั่นมัน
My stomach hurts.
วิ่งตามเหมือนกับ
Can I get medicine too?
ว่า มันจะมันจะฆ่าหันศพพวกเราอะ
ใช่
โอ๊ย ฉันอยากปิดโรงพยาบาลแล้วอะ นายเลิกมาขอยากันสักทีได้ไหม
โอ้ my god
นายจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วเนี่ย
Thanks.
เราไปโรงพยาบาลหรือร้านร้านขายยา
นั่นดิ
คืนที่สี่นี่น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วละมั้งเพื่อนใช่ไหม
คลินิก
ผมว่าจะไม่มีงานอะไรที่
เรา เราเซ็นงานไว้กี่วันน่ะ
ยากๆนะ
อุ้ยดูเหมือนว่าพื้นมันจะสกปรกอีกแล้วบางทีเราอาจจะต้องใช้ไม้กวาดในการทำความสะอาดมัน
โอ้
โอเค
โหเยอะอะไรเนี่ยเกลอะขนาดนี้
ดีนะฉันพกไม้กวาดไว้ตลอดเวลาเลย
เหมือนกัน
โอเคเรียบร้อยชึบชึบชึบโอ้แล้วดูฝั่งนี้ดิ
ผมขอยาอีกแล้ว
Throat hurts.
ไฟคือแบบว่าเก่าขึ้นส
I'll take medicine three.
นิมมากแล้วมันมีตู้เซฟด้วยอ่ะเพื่อน
ตู้เซฟทำ
ฉันว่าในตู้เซฟนี้อาจมีอาวุธอะไรที่ทำให้พวกเราสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ปะ
Thanks.
เช่น
งัดเซฟ
ใช่
ปืนเด็กเล่นอ่ะนะ
เลยดีไหม
เอาดิ
เฮ้ย
<chuckles>
My head hurts.
เฮ้ย
ปวดหัว
ปวดหัวครับ
Give me medicine one.
เมื่อกี้เขาเพิ่ง
เพิ่งขอไปไม่ใช่เหรอ
ขอยาแก้ปวดลดไข้แพ็คหนึ่งครับ
เอายาไปเองอะ
ว่าไงจอ
เขาเพิ่งเอายาตะกี้เองมามาเอาแก
Thanks.
เขาน่าจะเป็นฝาแฝดละมั้ง
อุ้ย
โอ้โฮ
My stomach hurts.
ขอยาเบอร์สองหน่อยครับ ทั้งหมดเออสามสิบห้าบาทนะต่อเม็ดอะแพงจุงไว้มาจ่ายนะ
Thanks.
อ้าว
ว้าย
It is safe now.
อุ๊ย
อะไรอะ
ข่าว
The entity is gone.
ผู้ดูผู้กำกับเอ้ยผู้ผู้ประกาศข่าวดีหน้าตาแปลกไปข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
It is no longer a threat.
เขาบอกว่า ที่นี่ปลอดภัยแล้ว สัตว์ประหลาด
You may roam as you wish.
นั้น ได้หนีไปแล้วให้ตายเถอะ
ใช่ปะเนี่ย
ฉันฉันว่าเสียงมันดูหลอนๆแปลกๆนะ
My throat hurts. I'll take medicine three.
นี่พวกนายเห็นข่าวนั่นไหมอ่ะ ตอนนี้เนี่ยที่หมู่บ้านของเราเราปลอดภัยแล้วนะ ไม่มีสัตว์ประหลาด ไม่มีฆาตกร ไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ย นาย เสียง เสียงนายเป็นไรอะ?
My throat hurts.
เอาเอายาเอายาแก้เจ็บคอให้เขาสิ
I'll take medicine three.
ส่งฮอน คูไปจุ๊บแจง
อืมเขาน่าเจ็บคอนะ
โอเค
รสมะนาว
ส่งฮอนคูไป
นี่ค่ะ
เอาไปเลย
Thanks.
ขอบคุณมากเลยนะ
อุ้ยอะไรอะไรอะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงเหมือนมีอะไรโครมครามอยู่ด้านหลังประตู
มัน ประตูเหรอ?
เฮ้ยทุกคนแอบดูตรงประตูก่อน
ไอ้ตรงที่ไอ้ตรงที่นกมันทะลุออกมาป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกห้องนึงห้องหนูห้องหนู
โอ้ my god เฮ้ย
นี่อะไร
ประตูมันตกลงมา
ไม่มันพัง
มันมี
เฮ้ยอะไรอะไรอะ
เข้าไปประตูอะ
ทำไมประตูมันพังแบบนี้อะ
ไม่รู้
นั่นดิ
ให้ตายเถอะนี่มันอะไรเนี่ย
หัวหน้าหัวหัวหน้าฆ่าเราแน่เลย
เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าหัวหน้ามาเห็นอะไรแบบนี้เนี่ยพวกเราโดนไล่ออกแน่แถมยังไม่โดนจ่ายเงินเดือนแน่ๆเลยอะ
ไม่ ฉันต้องใช้เงิน
โอ้ยเอาไงดีตอนนี้ฉันคิดว่าเราควร
เราต้องจัดการซ่อมประตูเหรอ
เราจะซ่อมได้ไหมเนี่ยประตูอะ
ไม่เห็นได้เลยจับอะไรไม่ได้เลยเพื่อนทำไงอ่ะ
เราต้องหาเครื่องมือก่อนเพื่อน
นี่ไงออเดอร์ประตู
อ๋อสั่งประตูมา
โอ้โหต้องโทรไปสั่งประตูเหรองั้นเดี๋ยวฉันขอดูในเน็ตก่อนนะว่ามันเท่าไหร่
Curves.
ฉันน่าจะ ตายในวันนี้
Can I get medicine too?
แหละค่ะ อยากได้ยาเบอร์สองจังเลยนะ
เอา เอา เอาไปเลยครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้ รีบ ๆ ไปเลย
เอาไปเลยเฮ้ยนี่มัน
เอาทิ้งขยะเพื่อน
นี่มันโรงพยาบาลผีชัด
เวลาเดิม
<sighs> ไป ถึง
ไป
ๆเอาล่ะทุกคน
เวลาที่เราต้องไปทิ้งขยะกันแล้ว
ฉันว่านะเราเอาถุงมือที่เราจับยาแล้วก็เอาของที่น่าจะติดเชื้อไปทิ้งขยะด้านนอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถขยะน่าจะมาแล้วล่ะ
อืม
โอเคนำไปเลย
อุ้ยมากับฉัน
ฉันมาแล้ว
มาด้วยกัน
นายเดินไปดิ
ฉันอยู่ฉันอยู่
ที่ฉันโยนทิ้งนะ
โอเค
เยี่ยมเสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปไปเข้าบ้าน
ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่มีใครอยู่ตรงถนนหรอกนะว้าย
อุ้ย
ว้าย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มีศพ
เอา
ทำไมมีคนตาย
เขาอ้วกอ่ะ
ฉันว่านะตอนนี้เราหยิบ
ฉันว่านะ
หยิบปืนเถอะ แล้วก็โทรหาตำรวจดีกว่า
ใช่เราต้องโทรเรียกเก้าหนึ่งหนึ่งเขาบอกว่าถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือมีอะไรแปลกๆให้โทรทันทีเลยโทรโทรเดี๋ยวนี้โทรเดี๋ยวนี้
โทรศัพท์อยู่ไหนอยู่ห้องนึงอยู่ห้องนึงอยู่ห้องนึง
อะฮะ โทรศัพท์พวกนี้ใช้ไม่ได้เหรอ
เพราะเครื่องนี้ใช้ไม่ได้เหรอ?
เฮ้ยนี่นี่ทุกคนมันมีชะแลงอยู่เราใช้ชะแลงนี้ในการป้องกันตัวได้
หมุนหมุนหมุนเอาไปงัดอะไรหรือเปล่าเพื่อนอ๋อตู้เซฟตู้เซฟ
มาดิ
ฮะอ๋อตู้ในตู้เซฟมีปืนเหรอ
งัดเลยเหรอ
ใช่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 
นี่ ๆ ๆ ๆ ฉันงัดเลย ฉันงัดให้
งั้นงั้นงั้นมาทุกอย่างกันเลย
นายหยิบ นายหยิบ ฮึบ อึ หยิบเลย
ฉันเหรอ
หยิบทุกคน
ใช่
โอเคฉันหยิบแล้ว
เฮ้ยใครมา
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ตายเถอะ
ฉันกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาล นายจะหนีหรือซ่อนตัวล่ะ
เอ
อุ้ยเอาไงอะ
เอาไงดีอะ
อมันจะมาทางไหนอะ
เราซ่อนไหนอะ
ฉันไม่รู้ฉันว่าเราควรซ่อนซ่อนตัวซ่อนตัวที่ไหนถึงจะปลอดภัยอะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ในห้องน้ำเหรอ
เหรอ
เหรอ?
หรือว่าห้องนี้
แต่เรามีปืนนะ
เฮ้ยทุกคนฉันว่าห้องนี้ดีกว่านี่นี่นี่ห้องโรงพยาบาลนี่บนเตียงเรายืนอยู่บนเตียงได้ถ้ามันมาเราจะได้ยิงมันเลยโอเค
โอเค จัดไป
โอเค
ใช่เหรอมันมาทางนี้เหรอ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่เคยเล่นน่ะ
ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะรัวกระสุนให้มันตัวพรุนเลย
เราว่าเราว่าน่าจะมาผิดที่นะ
เฮ้ยมัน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 เหมือนมันจะมา
เฮ้ยมา แล้ว
อ้าเย้
อ้าว
โอ้ โอ้โห ร่วงหมดแม็กเลย
โอ้โหยังไม่ทันเข้ามาเลย
เย้
ยังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นไง
เย้ และแล้วเราก็ปราบเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นจนสำเร็
เย้
จ เอาตรงๆนะ หลอนเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบฆาตกรวิ่งเข้ามาตอนที่ฉันแบบไปสับไฟอะฉันรู้สึกมันหลอนมากเลยอะ
น่ากลัวอยู่นะ
ใช่
หูยแต่ว่าตอนจบเนี่ยเรายังไม่ทันเห็นหน้าฆาตกรที่จะเดินเข้ามาด้วยซ้ำแต่พวกเรารีบยิงก่อนไม่งั้นพวกเราคงจะตายแน่ๆ
โอ้โหมันมันพังประตูเข้ามาตะเกีย
โอ้โฮถ้ามันเข้ามาฉันว่ามันวิ่งฆ่าเราแน่นอน
ถูกต้อง
ใช่
นี่ปืนยิงอย่างงี้
งั้นเอาเป็นว่าในครั้งนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย